เฮ้ย นี่เดินยังไงเนี่ย รู้ไหมว่าเสื้อว่าซ่านแพงแค่ไหน
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษแล้วมันจะหายไหม
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
นี่ข้าวคุณใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เสื้อผมอ่ะจะถูกจะแพงไม่สำคัญหรอกนะแต่ข้าวจานเนี้ยเป็นค่าซักรีดเสื้อผมแล้วกันนะ
เฮ้ย ข้าวฉันยังไม่ได้กินเลยนะ
เสื้อผมเนี่ยก็ใส่ครั้งแรกเหมือนกันทำไมคุณทำเลอะล่ะ ไปไปเดี๋ยวกูทำเอง
เฮ้ย นี่เธอทำอะไรของเธออะ
เนี่ยถือว่าเป็นค่าทำขวัญเรื่องเมื่อวานแล้วกัน
นี่ว่าซ่านนายอย่ามาให้ฉันเจอหน้าอีกนะ นายเจอดีแน่ เฮ้ย นี่มันรถฉันนะ ใครให้พวกนายนั่งไม่ทราบอะลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
บนรถก็ไม่ได้เขียนไว้นี่ว่าชื่อใคร
ว่าซ่านนายช่วยอยู่ห่างๆฉันหน่อยได้ไหม ฉันไม่ได้มีชีวิตแบบนายนะ ที่มีชีวิตดีๆนั่งสบายๆไปวันๆอะฉันก็มีเวลาที่จะต้องทำอะไรของฉัน ฉันจะต้องทำยังไงให้นายเลิกยุ่งกับฉันสักทีอะ
เอ้า ไปไหน เธอไปพูดยังไงกับว่าซ่านได้ไงอ่ะ รู้ป่ะว่ามันช่วยเธอไว้กี่เรื่อง
เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำแป๊บนึงนะ
ดูสิมันทำตัวให้คนรักคนเอ็นดู พูดถึงแล้วก็ไม่น่าจะเชื่อนะว่ามันอะจะโง่คิดว่าฉันเอ็นดูมันเหมือนน้องสาว
เฮ้ยมากับกู
เฮ้ย ยังกินไม่เสร็จเลย
อะไร นี่คุณตามหาผมอยู่เหรอ
เปล่าซะหน่อย ฉันเข้าใจผิดนายหลายเรื่องเลยอะขอโทษนะ
แค่คำว่าขอโทษอะเธอคิดว่าพอปะ
แล้วจริงๆ นายต้องการแบบไหนล่ะ?